สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เลิกงานนะครับ สิกลับบ้านเนาะครับเนาะ เลิกงานสิกลับบ้าน เลยสิถ่ายภาพบรรยากาศ เห็นมันฝนตกใหม่ ใบไม้เขียวเนาะครับผม ก็เลยสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม เอฟซีได้เบิ่งกันเนาะครับผม นี่ก็ทางกลับบ้านเป็นทางลัดเนาะครับผม ไปกันครับผม ครับผม ครับ ตะเว็นตกกำลังแดงหุ่นๆ นะครับผม ภาพ โอ้ สวยงามครับผม ต้นไม้ใหญ่กลางไฮ่กลางนาครับ ภาพวิว สองข้างทาง โอ้ สุดยอดครับผม ภาพบรรยากาศที่ โอ้ ตาย ตาย นี่ก็ป่ามันนะครับ มีป่ามัน ไฮ่มันนะครับผม เป็นไฮ่มัน ตรงนี้เขาเจ้าก็ปลูกมันหลายนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงมันมีราคานะครับ ปลูกต่างคนก็ต่างใส่มัน ใส่ก่อใส่มันนะครับผม โอ้ย ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย อย่างที่เห็นแหละครับ สวยงาม ตะเว็นกำลังสิตกดินครับผม ผมออกเลิกงาน 6 โมงนะครับ เลิกงาน 6 โมง เลิกงาน 6 โมง ก็ค่อยกลับบ้านจั่งซี้แหละครับผม นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ถ่ายภาพบรรยากาศสองข้างทางนะครับ เบิ่งโน่นไฮ่มันนะครับผม กำลังเขียวงามเลยครับ มันตาสะออนบ่ครับผม พี่น้องเอ้ย มันนะครับ บ่ได้เงินจังได๋ คิดว่าต้นป่ามัน ทางกันนั้น ต้นไม้สูงๆ นะครับ ป่ากุงนะครับ ไม้กุง งามๆ มันนี่ก็ป่ามันล้วนๆ นะครับ โอ้ย สวรรค์เขาเจ้าเอาเงินนะครับผม แม่นเบิดครับป่ามัน สะออน สะออนครับผม โอ้ สุขเพิ่นมีไฮ่ เพิ่นมีไฮ่นะครับผม นี่ก็สายไฟฟ้าแรงสูงนะครับผม จากโรงงานไฟฟ้าน้ำพองนะครับผม สายไฟฟ้าแรงสูง ป่ามันทั้งนั้นครับผม โอ้ ว้าย บ่หมุนจะเสียงใดเนาะรถเนาะ ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนา โอ้ย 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 ครับ โอ้ย สุดยอดครับ ถนนหนทาง โอ้ย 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 นี่ก็มันอีกป่าหนึ่งครับ คนเดียวพ่อก็ปลูกครับ มันป่านี่งามเลยครับเนี่ย ปีที่แล้วเขาเจ้าได้บ่หน่อยครับเนี่ย มันกำลังงาม กำลังงาม กำลังปง กำลังเกิดนะครับผม บ้านก็ทรงโมเดิร์นนะครับ ข้างสวนนะครับ โอ้ มักเด้แบบนี้คุณนะครับ บ้านหลังงามๆ นะครับผม สไตล์โมเดิร์นนะครับผม ไม่หยัง
วันนี้ว่ามาเด้อ วันเอ้ย
ไม่หยังเนาะพี่น้อง
ขวัญเจ้าไปสอบไปเก็บดอกไม้มาลาก็
สู่ขวัญหยังน้อไปเนาะ <laughs> เป็นงานสู่ขวัญ คันบ่งานบวชก็งานแต่งเด้อครับ สองอย่างนี่ล่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เชิญดอก ขี่รถกายบ้านเพิ่นซื่อๆ คันเพิ่นเชิญก็สิได้กินอยู่ <laughs> นั่นน่ะ ฝนตกมาก็น้ำพอจ่อยแกะเนาะครับผม นะ น้ำพอจ่อยแกะ พอมีกบมีเขียดเนาะครับผม นะ นี่ก็ดอกคูณครับ ดอกคูณเหลืองอร่าม กินบ้านนะครับ เป็นบ้านคำบอนนะครับ บ้านคำบอน ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เนี่ยบ้าน โอ้ย ป่ามัน ครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม ถนนในหมู่บ้านแล้วนะครับผม แต่ว่าก็จะบ่ได้ขับรถแฮงนะ ค่อยๆ ไปนะครับ เผื่อมี ถ้ามีหมา มีเด็กน้อย มีหยังแล่นมา เซฟตี้เฟิร์สไว้ก่อนนะครับ ตามรถปิกอัพไปนี่ละ บ่ไปกล้าแล่นไวดอก น่าจะก่อนนะครับ โอ้ นี่หมู่บ้านนะ อันนี้ก็ป่ายูคาน้อยนะครับผม <coughs> ก็ถ่ายเอฟซีเบิ่งนะครับผม นะครับผมก็จะได้ขอจบไลฟ์จบ โอ้ย ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากเพื่อนๆ เอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นำเนี่ย แล้วก็กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้นำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ